เดรสราคาเป็นหมื่นทางค่ายหั่นฉับ เพื่อให้เข้ากับลิซ่า blackpink ขึ้นเวที Coachella สไตลิสต์ค่ายเกาหลีครับหั่นเดรสราคาเป็นหมื่นครับเพื่อให้เข้ากับสาวลิซ่า blackpink ขึ้นเวทีคอนเสิร์ต Coachella นี่แค่จิบจิบครับชุดละเกือบ สองแสน ยังเคยตัดมาแล้ว วง blackpink ศิลปินเคป๊อปสุดฮอตครับจากเกาหลีใต้ได้รับโอกาสสำคัญครับไปร่วมงานขึ้นเวทีคอนเสิร์ต Coachella เทศกาลดนตรีขนาดใหญ่ที่รวมเอาเหล่าศิลปินคนดังครับทั่วโลกมากมายโดยจัดขึ้นที่แคลิฟอร์เนียครับประเทศสหรัฐอเมริกา โดยงานนี้ครับทั้งสี่สาว blackpink ครับก็ไม่ทำให้ผิดหวังโชว์ทั้งร้องและเต้นกันแบบสดๆจัดเต็มจัดหนักใส่แบบไม่ยั้งปังสุดๆครับ และสำหรับสาวลิซ่าเองครับไม่เพียงแต่การแสดงบนเวทีแต่ชุดของเธอครับยังสะดุดตาไม่น้อยด้วยเช่นกันโดย Facebook Page วาย จี ไม้ละมึงได้แชร์ข้อมูลเกี่ยวกับชุดที่สาวลิซ่าใส่ครับคือแบรนด์ ที อาร์ ดี Boutique ซึ่งมีราคาอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์สหรัฐครับหรือราวๆ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท แต่ทางสไตลิสต์ของค่าย วาย จี Entertainment ครับได้ดัดแปลงให้เข้ากับสาวลิซ่า ตัดฉับท่อนบนท่อนล่างครับให้สั้นเหมาะสำหรับการขึ้นคอนเสิร์ตในครั้งนี้ เห็นแล้วครับก็แอบเสียดายไม่น้อยเลยทีเดียวครับแต่ต้องบอกว่าแค่นี้ยังจิบจิบไม่เท่าไหร่ เพราะก่อนหน้านี้ครับทางสไตลิสต์ของค่ายครับเคยตัดชุดราคาหลักแสนให้สาวลิซ่าใส่มาแล้วโดยครั้งนั้นครับเป็นแบรนด์ของบันแมงจากฝรั่งเศสซึ่งสนนราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบสามจุดหนึ่งเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทครับอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงแซ่บๆนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม superstardara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ